สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้มากับน้องลิดิวนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเที่ยวหาสองแม่ลูกนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับ ผมก็เนื่องจากผมเนี่ยไม่ค่อยว่างนะแล้วก็อีกอย่างนะครับ ทุกคนติด เทศกาลสงกรานต์นะครับผม ก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็วันนี้ผมจะลองมาหาสองแม่ลูกดูนะครับ ว่าเขาเนี่ยอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนน้องเนี่ยจะอยู่นะไม่รู้ว่าแม่น้องเนี่ยไปไหนนะครับพี่ๆครับ นี่เลยนะ ผมก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับผม ก็โอเคครับพี่ๆครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องเลยดีกว่าครับผม นี่นะผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยน หลังคาให้เลยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับพี่ๆขออภัยกันด้วยนะครับผม หน่อวะ แม่ไปไหน
แม่ไปหาสมุนไพร
แม่ไปหาสมุนไพรใช่ไหม
ได้
อยู่คนเดียวเหรอ
ได้
น้องอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้ก็สามโมงเย็นแล้วนะครับสักพักหนึ่งแม่น้องก็น่าจะกลับมาไปหาที่ไหน
ที่เดิม
ไม่รู้เหรอ นี่นะเหมือนจะ ต่อฟงต่อไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน กินข้าวยัง
ยัง
อืมฝนเนี่ยเหมือนจะตกนะ ยังไม่ได้ล้างจานเลยเหรอ ไปไปล้างจานไหม ไปเดี๋ยวพี่พาไป ไปเลยเดี๋ยว ผูกเปผูกเปสบายเลยนะครับทุกคน ไป ก็เดี๋ยวระหว่างรอแม่น้องกลับมานะครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยจะ อ่า พาน้องเนี่ยไปล้างจานนะ มีมะนาวป่ะ
นี่
พี่เอาไปกินได้ป่ะ
ได้
ได้ใช่ไหมเดี๋ยว ล้างจานเสร็จเดี๋ยวมาเด็ดให้พี่นะนะ
โอเค
หนักกว่าเลยเดียว
ไม่หนักครับ
แม่ไปหาสมุนไพรนานยัง
ไม่นาน
ฮะ
ไม่นาน
ยังไม่นานใช่ไหม
อ่ะ
เพิ่งออกไปได้สักพักหรอ
จ้ะ
โอ้โห เหมือนน้ำจะเยอะขึ้นเลยนะครับทุกคน
น้ำเยอะมาก
มีที่ล้างจานไหม วันนั้นพี่มาก็พี่เจออยู่อยู่ไหนไม่รู้ ไหนที่ล้างจาน หายไปไหนอ่ะ
เนาะ ครับ
เอา มีแต่ยาสระผมเหรอ น้ำน่าจะพัดไปแล้วมั้ง เอามาเดี๋ยว เอาล้าง โอ้โหที่ล้างจานหายไปไหนเนี่ย ล้างล้างแบบให้อันนี้ไปก่อน ที่แรกอะที่ล้างจานน่ะอยู่แถวนี้นะครับพี่พี่ กินข้าวยัง
ยัง
ยังใช่ไหม สักพักหนึ่งแม่น่าจะกลับมาแล้วแหละมั้ง ถ้วยไหลไปแล้ว โอ้โหไม่มีที่ล้างจานเลย ที่บ้านมีไหม เดี๋ยวค่อยซื้อมาให้น้องใหม่นะ เนี่ยล้างเนี่ย สะอาดไหมเดี๋ยว
ขัดออกจาก
ขัดออกยากอ่ะ ที่ล้างจานมันอันเนี้ย น่าจะโดน น้ำพัดไปแล้วแหละ ก็โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยมา ล้างจานกันเลยดีกว่าครับผม ล้างจานเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระต๊อบเลยดีกว่าครับ
เปียก
โอเคครับพี่ๆตอนนี้เราก็ได้ล้างจานเสร็จแล้วนะมาไว้ที่เดิมเลย เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ มานั่งเล่นนั่งคุยกับน้องนะครับพี่ๆครับ แล้วก็มานั่งรอแม่ด้วยนะว่าแม่เนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนหลังคาแล้วก็ ซ่อมแซมนิดหน่อยนะครับพี่ๆครับเปลี่ยนหลังคาให้แล้วก็ ต่อ โซลาร์เซลล์ให้นะครับพี่ๆเพราะว่า มี เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้ผมแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นหญ้าคาของเรานะ นี่เลยผมต้องขออภัยพี่ๆจริงๆนะที่ผมเนี่ยยังไม่ ต่อเติมให้เขานะครับยังไม่เปลี่ยนให้เขานะเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ อีกอย่างนะก็ยังไม่มีคนช่วยเลยผมรอพี่อินดากับพี่ตั๊กเนี่ยว่างนะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนะครับแล้วก็ให้เสร็จวันเดียวไปเลย ภายในวันเดียวนะแล้วก็นี่พยาง พยางก็นี่เลยม้วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเสร็จก็น่าจะ อ่าเสร็จ สมบูรณ์กว่านี้นะตอนนี้ก็ให้เขาอยู่ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องหาเปลี่ยนมุงเปลี่ยนไม้นะบางทีไม้ผุเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม ไม่รู้ว่าฝนเนี่ยจะตกหรือเปล่านะ ไประหว่างรอแม่ไปเด็ดมะนาวกันนะ ไปเดี๋ยวพี่จะเอาไปทำน้ำพริกกิน มีถุงไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวหอบใส่เสื้อเดียวก็ได้นะ ไป เท่าแก่ให้กินป่ะ เออในถุงใช้ได้ป่ะ โอเคใส่เข้าไปไป เท่าแก่จะให้เด็ดป่ะ เอ้ยนี่ฟันอะไรเนี่ย
ฟัน
ฟันหมาป่ะ <laughs> โอ้ไม่ได้มาเที่ยวหา
มีหมดด้วย
หลายวันเลย มะนาวมีลูกหรือเปล่า มาล่อตาม มีลูกป่ะ ไม่มีเลย ถ้าไม่มีก็นู่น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  เด็ดบีดดูนะวันนี้เปล่า
หมูไข่โป๊กเลย
มีน้ำไหมมันแก่ยัง ใช้ได้ยังใช้ได้ด้วยเนี่ยอืม
อยู่ก่อน หมูแข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กเลย อู้แข็งโป๊กเลยเห็นปะ แข็ง
หาแบบลูกมันเหลืองๆอะนะ
เหลือง
เราต้องได้แบบลูกมันใกล้เหลืองแล้ว
ถ้าเจอลูกใหญ่
ลูกใหญ่ก็ดีเลยสิ
อร่อยเลยใช่ไหม
เอาแบบลูกมันใกล้เหลืองอะ
นี่ นี่นี่นี่
เนี่ย มันน่าจะเดินมาเลย น่าวะ มานี่ หืม มะนาวลูกเล็กนะครับพี่ๆแต่ว่าน้ำเนี่ยน่าจะเยอะเลยนะครับ ถุงค่าเหรอ
ไม่ใส่เสื้อผมเลย
ไม่ได้เลย
ใส่เสื้อและดิวก็ได้
เอาไหมใหญ่พอไหมอ่ะอู้แข็งโป๊กเลย
แข่งโป๊กไหมเอาเอาแบบนิ่มๆเลย นี่มา นี่นิ่มๆแบบน้ำเยอะ เดี๋ยวพี่เด็ดเอง
นิ่ม
อืม
จับให้
ไม่ต้องนะแข่งโป๊กอ่ะ อ่ะเอาวะ
เล็กสวน
เดี๋ยวเอาไม่เยอะหรอกเอาแค่พอกินก็พอละ ไปพอแล้วไป เดี๋ยวไปนั่งรอแม่กันเลยดีกว่า พรุ่งนี้นะครับพี่ๆครับก็ผมเนี่ยน่าจะ อ่าพี่ตั๊กกับพี่อินดาเนี่ยน่าจะว่างนะเดี๋ยวผมจะทำภายในวันเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับพี่ๆเปลี่ยนหลังคาแล้วก็เอาผ้ายางเนี่ย อ่าทำรอบๆบ้านนะครับพี่ๆครับ จะได้บ้านใหม่แล้วนะ โอเคเปล่า
โอเค
ให้ลองรวมกันดิได้เยอะอ่ะ
นิ่มนิ่ม
ลองรวมกันดิ น่าไว้ให้กี่ เอาใส่รวมกันเลยเดียว ใส่รวมกันเอาใส่นี่ละ อืม
มีลูกเล็กด้วย
ใครเอาลูกเล็กมาวะ
<coughs> หนูวะ
น่ารักเลย รอแอบดอก
อันนี้นิ่ม
อืมถือไป
ใส่เลย ใส่เข้าไป ตูด
บรรยากาศเนี่ยโอ้โห ดีมากเลยนะครับทุกคน ไปอุ้ย สะดุด <laughs> สะดุดมดเหรอ
ว้าวดูดิ ใส่ในขวดแล้วตัดมะนาวอ่ะ
ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอ อ่าแม่น้องกันเลยดีกว่าระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย อ่าจะออกไปซื้อของกินให้น้องนะครับ ไปซื้อขนมขนมให้นะครับพี่ๆครับ ก็โอเคครับผม ก็โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปซื้อของกินมาให้น้องแล้วนะนี่แหละนะเป็นขนมขนมนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวเรามานั่งกินด้วยกันเลยนะครับระหว่างรอแม่น้องกลับมานะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะ มาเดี๋ยวเรานั่งกินด้วยกันนะ
อืมอร่อย อืมอร่อยไหม
ฮะ
哦，没有。
ออกกู ออกก่อ ออกกูก่อพื้
喂，这个给他打头了吧？
อืม อบายแบบป
啊？哦，我，我这个是因为我本来没有，嗯
อืม เป็นคุณตาที่ไร่นะครับพี่พี่
嗯嗯，我去，
อืม
我破了，我去没有了，对吧？
อืมเจอ
我我我我对对。
เดี๋ยวจะมีคนตาเนี่ยมาช่วยผมนะ
哎，我开我别别开我这个，
หมอเชื่อว่าหมอ
这个地方给你啊，我破了，
อืม
我我把它抹抹。
อะไรปะ
อร่อย
ก็โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งรอแม่น้องกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ก็ เย็นแล้วด้วยนะไม่รู้ว่าแม่น้องเนี่ยจะกลับมาถึงตอนไหนนะครับ พี่ๆครับตอนนี้นะครับก็เป็น ห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็แม่น้องเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับบ้านกันนะเพราะว่า ต้องกลับไปทำธุระอีกนะครับพี่ๆครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยมาหา อ่าเขาพรุ่งนี้นะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับผม พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบทำเลยนะเดี๋ยวจะรีบ เอ่อรวมตัวพี่ตั๊กพี่ยินดาแล้วก็น้องมอนนะแล้วก็จะมีตา ตาด้วยนะครับจะมีตานะ มาช่วยผมด้วยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนาวากี่แล้ววะ ไปทุกคน